ฮ่า เฮ้ยพร้อมกันด้วยเหรอแก
เราหิวอ่ะ
หิวอะไร
ไปละไปทานอะไรไหม
ทานอะไรอ่ะบอกอะไรจะทานอะไรข้าวไหม
เราไม่อยากกินข้าวอ่ะ เราอยากกินอาหารฟาสต์ฟู้ด
อาหารฟาสต์ฟู้ดอะเหรอ
แกมีแนะนำบ้างไหมอ่ะ
ฉันเห็นในเฟซเยอะแยะเลยนะร้านอาหารดังๆอย่างแกเยอะมากเลยแกเอาปะชื่อร้านหนึ่งที่โคตรดังเลยแกชื่อว่า Black Burger แก
ไปกินกัน
ไปไหมไปเด็ด เฮ้ยแกถึงแล้
ถึงแล้
ว
ว
ร้าน Black Burger แก
ไหนป้าเขาอ่ะ
ป้าเลยเจ๊
อ๋อเจ๊ก็ได้อ่ะ
เจ๊เขาอยู่ไหนอ่ะเจ๊คะเจ๊คะ
你好，你好。
你好你好你是中国人吗？
นี่ฮะ
对对，我是中国人。อ๋อหนูหนูพูดไปอ่ะพูดภาษาจีนเป็นด้วยนะ
เป็นค่ะพอดีว่าเรียนมาค่ะ
อ๋อเก่งมากๆเลย
แกก็พูดภาษาไทยคล่องเลยทีเดียวนะคะ
อ๋อพอดีว่าได้ผัวที่นี่
ไม่อยากขำแรงก็เล่นไปเลย
โอ้เขินพูดแล้วเขินนะ
น่ารักจังเลย
ได้ ได้ผัวที่นี่ได้ได้สามีนะอ๋อแล้ววันนี้ว่าพวกหนูมาทำอะไรกันเหรอ
มาซื้อเบอร์เกอร์ค่ะ
หนู มาซื้อเบอร์เกอร์ค่ะมีมีมีเบอร์เกอร์แนะนำไหมคะเมนูแบบเนี้ยค่ะ
อืม นี่เลยร้านเจ๊นะชื่อร้านนะก็ Black Burger เบอร์เกอร์สีดำอะนะและเนี่ยนะแต่ว่าพวกหนูจะมากินใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่พวกหนูมาวันเนี้ยอยากกินเบอร์เกอร์เลยค่ะ
ใช่ค่ะป้า เอ้ย
แต่ว่านะก่อนจะกินนะ เจ๊มีเกมจะให้เล่น
เกมอะไร
เกมอะไรอ่ะ
อ่ะ
อืมเกมนี้ก็คือให้พวกเธอสองคนนะนะยืนกันคนละจุด แล้วก็ไปหยิบวัตถุดิบมา แล้วพอถึงเส้นชัยนั้น คนที่ถึงเส้นชัยก่อนจะได้มีสิทธิ์เลือกว่าจะเลือกถ้วยไหน แต่ว่าสองถ้วยนี้ ถ้วยหนึ่งจะมีเบอร์เกอร์อีกถ้วยไม่มี ใครโชคดีก็จะได้กินใครโชคไม่ดีก็จะไม่ลากินนะ
เออ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไปไปไปเล่นเกมกัน
ได้แป้งแล้ว ไปกันต่อ ได้ผักแล้วไปเลย
นอตังวยาตา
ได้ชีสกับซอสแล้วไปเลย
การที่บอกนะ
ได้แป้งแล้วนะคะ ทับไปเลย นี่ค่ะ ได้แล้วนะคะ เราจะไปกินอันพิเศษกันเลย ไป
เอานะเราจะมาดูกันว่าในจานนี้จะเป็นอังดีหรือว่าอังร้าย พร้อมแล้วก็ไปแทงทาราแดงทาราแดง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  แทงทาราแดง ไม่คิดแกห้ามกันหน่อยเหรอ <laughs> อ๋อมาลือกันเลย
ไม่ไม่มีล่ะ เสียดายจัง
โอ้ไม่เป็นไรนะ ถึงแม้จะไม่ได้กินสุกพิเศษ แต่ว่าสุกอื่นก็ยังมีนะ ไม่ต้องเสียใจไปนะ เผื่อเพิ่งหนูอาจจะไล่ก็ไล่นะ
โอเค
สู้ๆ
ได้แป้งแล้วไปกันต่อเลยค่ะ ได้ผักแล้วทุกคนไปกันต่อเลยค่ะ ได้ซอสกับชีสแล้ว แต่เรายังมีเส้นชัยสุดท้ายของเราว่าจะได้กินของพิเศษหรือเปล่า ไปไปวิ่งกันเลยค่ะ
มาถึงเส้นชัยแล้วนะ เมื่อกี้เพื่อนหนูไม่ได้ไป เรามาลุ้นกันว่าหนูจะได้หรือไม่ได้ อืมพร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 มตึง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 
จะได้กินไหมนะ
ตึง เฮ้ย เราจะนับไปพร้อมๆกัน สาม สองหนึ่งแตร
ได้กินของพิเศษด้วยอ่ะ
อันนี้คือเบอร์เกอร์สูตรพิเศษของร้านแบ็คเบอร์เกอร์เลยนะ รับไปเลยได้กินฟรีๆไปเล
อันนี้ไม่เอาละกินดีกว่า
ย
น่ากินจังเลย
ไหนร้านเบอร์เกอร์ที่เขาร่ำลือกันน่ะ
อ๋อใช่ร้านเบอร์เกอร์ใช่ป่ะ
ใช่ ไหนอะอยู่ไหน อยู่ไหนอะ
มาทำอะไรหรอคะเนี่ย
เออพอดีว่าจะมาหาร้านแบล็คเบอร์เกอร์ที่เขาร่ำลือกันอยู่ไหนจ๊ะ
อ๋อ พอดีได้ข่าวว่าเขาย้ายไปที่กรุงเทพแล้วอ่ะ
ใช่ร้านนี้หรือเปล่า
แบล็คเบอร์เกอร์เบอร์เกอร์สูตรพิเศษ
ใช่ใช่ร้านนี้แหละ
จากร้านของเรา
อ๋อ แล้วตอนนี้เขาเปิดอยู่ที่ไหนจ๊ะ
ไปย้ายที่ย้ายไปอยู่ที่กรุงเทพแล้ว
อ๋อ
เฮ้ยนี่ไงมีเบอร์ติดต่อด้วย
โทรไปเลยจ้า
โอเคเดี๋ยวโทรไป
เรียกคอมาด่วนจะไปกรุงเทพ
แบล็คเบอร์เกอร์เบอร์เกอร์สูตรพิเศษจากร้านของเรา ที่มีเบอร์เกอร์สีดำเอกลักษณ์ เหมยเว่ยเย่าตูเทอร์ อร่อยล้ำไม่ซ้ำใครสามารถติดต่อได้ ข้างใต้นี้
Behind the scenes video.
นี่ฮาว
ขายกันเลยนะฮะ
นี่
ฮาวแต่เราไม่ได้เป็นฮาวนะอย่ามาว่าเรานะ
ไม่ได้ไม่เจอไม่ได้
ไม่จริงเที่ยงนี้ฮาวจริงวอจริงเจียวแล้วมาเจียวจริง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 ปรดถึง
เดี๋ยวค่ะเราไปดูเพื่อนเรากันเลย
เจียวเจียว
วันนี้มาทำอะไรคะ
มาถ่ายมาขายเบอร์เกอร์ค่ะ
มาเร็ว เจียวเจียวเจียวแล้วมาเจียว